บ้านเราตอนนี้ถ้าเป็นการประกวดบอนไซน่าจะเหลืองานชลบุรี
อ๋อ
ที่เดียวละที่มีถ้วยพระราชทานอยู่เพราะนั้นเป็นถ้วยที่ค่อนข้างที่น่าจะเก็บรักษา
อ๋อ น่าเก็บรักษานะ
ใช่น่าเก็บรักษา
วันนี้นะครับผมก็จะให้อาจารย์นะครับอาจารย์วีนะครับมาฝากงานประกวดนะครับจะมีช่วงไหนครับอาจารย์
งานประกวดของชลบุรี เป็นงานประจำปีนะมันจะจัดร่วมกับงานพฤกษา
งาน
งานของงานพฤกษาเนี่ยจะอยู่ประมาณวันที่28ถึงวันที่6มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่า บอนไซจะประกวดวันที่29วันอาทิตย์
29มกรานะครับ
อาทิตย์ที่29มกรา
อาทิตย์โอ้วันตรงวันอาทิตย์ด้วย
วันอาทิตย์
นะครับ
ทางคนจัดงานพฤกษาเขาให้ความสำคัญกับบอนไซค่อนข้างมากเขาถือว่าเป็นไม้ไฮไลท์เขาก็เลยให้เราประกวดก่อนวันแรกแล้วก็เป็น
อ๋อ ครับ อืม
วันอาทิตย์ซึ่งเป็นมีคนค่อนข้างเยอะมาก
วันอาทิตย์ เยอะอ๋องานรูปแบบการประกวดเป็นยังไงครับอาจารย์
ใช่ใช่ เอารูปแบบการจัดประกวดของสมาคมเข้ามาใช้ก็คือการจัดประกวดแบบมีเหรียญ
อ๋อ อ๋อมีเหรียญ
ใช่จะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองแล้วก็ยอดเยี่ยมเป็นถ้วยพระราชทาน
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง ถ้าในบ้านเราตอนนี้ถ้าเป็นการประกวดบอนไซน่าจะเหลืองานชลบุรี
อ๋อ
ที่เดียวละที่มีถ้วยพระราชทานอยู่เพราะนั้นเป็นถ้วยที่ค่อนข้างที่
อ๋อ โอ้
น่าจะเก็บรักษา
น่าเก็บรักษานะ
ใช่น่าเก็บรักษาตัวผมเองผมก็อยากได้อยู่นะถ้ามีโอกาส
โอ้ อยากได้
ได้ประกวดอยากประกวดอยู่แต่นี้ว่าผม ตั้งเงื่อนไขไว้ตั้งแต่เริ่มจัดประกวดให้เขาว่าผมเป็นเจ้าภาพผมจะไม่เอาไม้เข้าประกวด
ครับ เป็นเจ้าภาพอ๋อ อ๋ออาจารย์เป็นหัวเรือใหญ่เลยวันนั้น
ใช่ใช่เป็นคน จัดงานจัดประกวดให้กับงานให้กับ งานพฤกษา
ศึกษาว่า
ใช่
จัดที่ไหนนะครับอาจารย์
หน้าศาลากลางจังหวัด
หน้าศาลากลางจังหวัด ชลบุรี
ชลบุรี
ครับวันที่29นะครับ ก็ประเภทไม้ก็
แยกง่ายๆ
แยกง่ายๆ
เราจะไม่แยกซับซ้อนละ
ครับ
ผมแยกอย่างนี้เลยผมคุยกับทางทีมงานของภาคตะวันออก เราปรึกษากับทีมจัดงานทางภาคตะวันออกก็คือ มันจะมีไม้ ทั่วไปเลย คือ ทุกประเภทไม้ชนกันหมด
ครับ
มันจะถ้าผมจำไม่ผิดมันมีทั้งหมด40รางวัล
40รางวัล
40รางวัล
โอ้โหเยอะมากนะอาจารย์
เหรียญทอง10เหรียญเงิน15แล้วที่เหลือเป็นเหรียญทองแดง
อ๋อครับ
คือไม้ ทุกชนิดไม้ทุกทรงชนกันหมด แล้วก็ แยกประเภทไปมีไม้จิ๋ว
มีไม้จิ๋วด้วย
อีกรู้สึกจะรางวัล
ไม้จิ๋ว10รางวัล
แต่ว่าไม้จิ๋วเหรียญทองเหรียญเดียว
อ๋อ
แล้วก็ ไม้โครงสร้าง
ไม้โครงสร้าง
ไม้โครงสร้าง40รางวัล
อ๋อ
ไม้โครงสร้าง40รางวัล
ไม้โครงสร้าง40รางวัล
ใช่
อ๋อ
ถ้วยพระราชทานเนี่ย เอาจากไม้ทั่วไปเนี่ย
ครับ
ที่เป็นเหรียญทอง 10 เหรียญเนี่ย
เหรียญทอง อ่า
เอามาตั้งเรียงแล้วก็ชิงถ้วยพระราชทาน
ชิงถ้วยพระราชทานโอ้โห
ใช่ เพราะนั้นเราจะไม่
น่า
คัดไม้ซับซ้อน เพราะนั้นไม้มันจะชนกันหมดมันจะไม่มีไม้เก่าไม้ใหม่
อ๋อ ครับ อ๋อ
มันก็จะมีไม้ทุกประเภท
อืมอืมอืมโอ้ดีเลย
ครับ แต่แยกไม้จิ๋วให้เพราะว่าไม้จิ๋วอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อย
อืม ครับ
เรื่องของขนาดเพราะนั้นก็ให้เขาไปอยู่ในแต่ว่าไม้จิ๋วไม่ได้เอามาชิงยอดเยี่ยมนะ
อืม อ๋อครับ โอเคนี่นะครับก็ฝากแล้วกันครับใครว่างก็เรียนเชิญนะครับวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมปี 66 นะครับที่ หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับโอเคครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนะครับ